ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่เซมซายแม่เอาบองโอมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้พามาสำรวจป่ากาบเชิงครับผม หลังจากมาล่าสุดเมื่อประมาณวันที่สิบสองหรือไม่ก็สิบเอ็ดนี่แหละครับ แล้วก็ไปเล่นสงกรานต์ครับ แล้วก็ไม่ได้มา อาทิตย์กว่าแล้วครับ มาตรงนี้ก็มาเจอเห็ดละโงกขาวสองดอกครับของปีนี้ครับ บานแห้งๆอย่างเงี้ยครับ ขึ้นแห้งๆเลยครับดูครับ ดูป่าก็โดนไฟไหม้อยู่ครับ แถวนี้ อ่าสองดอกแรกแหวกมานครับ ละโงกหมู่แรกของปีนี้ครับเอ้ยเรียกเป็นหมู่ได้หรือเปล่าครับแค่สองดอกเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ โอ้ยบานเลยครับ แต่ว่ายังแข็งโป๊กอยู่เลยครับ เพราะว่ามันไม่เปียกฝนมันไม่ตกครับ แต่ป่ากาบเชิงปีนี้ฝนตกดีกว่าปีที่แล้วอยู่ครับ ปีที่แล้วนี่ ไม่ตกเลย คนนั้นเรียกบอกเจอละโงกขาวครับ อุ้ยไม่น่าเชื่อครับละโงกขึ้นแห้งๆเลยครับ นี่ครับละโงกขาวครับสองดอกครับตรงนี้ อุ้ยขึ้นแห้งๆเลยครับดูครับ กำลังจุ่มๆสวยเลยครับ เก็บเลยจ้ะ ในสองคนนั้นนะ
ไปทาง
ไปแล้วปะ
เตะเดินเนาะ เราก็ตะบงไหน นี่สวยงามจ้ะ
ใกล้ๆกันตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับดูครับ น่าจะหมู่เดียวกันครับ ดูขึ้นกันอย่างนี้เลยครับ แห้งๆนี่แหละครับ
มันบานแล้ว
อุ้ยคนนี้ก็เจอครับเดี๋ยวดูครับ ว้าวดอกสวยมากครับ ไม่น่าเชื่อครับป่าไฟไหม้ดินแห้งๆครับเห็ดละโงกขึ้นครับ
ป่าเดินห้อยตะลุมเลยอ่ะ
โอ้ใครเดินเตะครับเนี่ยดูครับขึ้นกลางทางเลยครับ กลางทางรถเลยครับ
นี่กำลังสวยงามเลย
เมื่อกี้ เดินเจอยาย ยายแกบอกว่ามีขายที่มีวางขายที่ตลาดแล้ว แสดงว่ามันขึ้นแล้ว นี่ได้ไปห้าหกดอกเลยครับ
โอ้ย
ใครมีหมายตรงไหนโซนตรงไหนก็มาดูได้นะครับป่ากาบเชิงครับผม หลังจากเจอเห็ดก็เดินเข้ามาป่าลึกก็ไม่เจอเลยครับ สงสัยจะออกอยู่โซนข้างนอกครับผม เข้ามาลึกๆนี่ป่าแห้งมากเลยครับ มาถึงตรงนี้ก็ลองหาดูดอกกระเจียวกับ พวกผักอีลอกอีลายครับ ขึ้นหรือยังหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับ ตอนนี้เจออีลอกออกแล้วออกแล้วครับ เอาไปสักแกงหนึ่งครับ โอ้ตรงนี้ก็ยังเล็กๆเกินไปครับ อืม เอาไปก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวก็ออกอยู่นะครับ แต่ว่าคนเขามาหากันเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยเหลือครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ตรงนี้สองดอกน้อยๆ ดอกกำลังสวยๆแล้วครับ โอ้มองเกือบไม่เห็นครับตอนนี้ กลมกลืนกันกับใบไม้นะครับ ตรงนี้ด้วยครับ ดอกกำลังสวยๆแล้วครับ โอ้ตัวนี้ดอกน้อยมากเลยครับ ตรงนี้มีดอกกระเจียวเหลืออยู่ครับ สงสัยเป็นเพราะดอกเล็กครับเขาก็เลยไม่เอา คนที่เขาเก็บไปขายเขาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆ ขนาดนี้ก็สวยสำหรับเราแล้วครับ ขึ้นแห้งๆนี่เลยครับ ก็มองยากอยู่นะครับ ถ้าไม่มีไอ้ดอกขาวๆบานๆขึ้นมาครับ ถ้ามันยังตุมๆอย่างนี้ก็มองยากครับ นี่ครับ ดอกขนาดนี้สวยๆครับกำลังพอดีกินเลยครับ เดินข้ามไปข้ามมาตรงนี้ครับ ดอกกระเจียวไม้ป่าธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ หอมมากครับหอมจริงๆครับ แต่ก็หายากแล้วครับทุกวันนี้ คนมาเขาก็ชอบขุดต้นขุดอะไรมันไปปลูกหมดครับ ตามป่าธรรมชาติก็เลยไม่ค่อยจะเหลือแล้วครับ นี่เข้ามาลึกมากครับถึงเหลือตรงนี้ ขึ้นแบบแห้งๆครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ดอกกำลังอร่อยครับขนาดนี้ แต่ว่ามองยากเหลือเกินครับแบบนี้ ดอกกระเจียวครับแถวนี้เจอเผาครับมันก็เลยเห็นเป็นดอกมาเลยครับไม่มีใบไม่มี ไม่มีใบแห้งให้สังเกตครับ เดินข้ามไปข้ามมา ถ้ามีดอกขาวๆอย่างนี้ก็ดูง่ายครับ ถ้าบานดอกเกสรขาวๆนี่มาครับ ถ้ายังไม่บานแบบนี้ก็ดูค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ครับสามดอกครับ สามดอกน้อยๆ น้อยอลีน้อยจริงๆครับดู โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ นี่ครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ดึงเอาดีกว่าครับถ้าเอามีดตัดมันจะโดนต้นอ่อนต้นน้อยมันด้วยครับ แล้วมันจะตุยครับ นี่ครับถ้าเอามีดตัดมันจะโดนต้นมันอย่างเงี้ยครับที่มันขึ้นมาทีหลังดอกครับ ตรงนี้ ใต้ใบไม้ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ทางโน้นอีกหนึ่งดอกน้อยๆครับน้อยอลีน้อยจริงๆครับดูครับ ว่าจะเอาอีลอกสักหนึ่งแกงครับมันก็เออน้อยเหลือเกินครับดอก ยังไม่ค่อยยาวครับดูแค่นี้ แต่ดอกอ่อนๆอย่างนี้แกงง่ายครับ ถ้าเป็นดอกนี้ก็จะได้ยาวๆหน่อยครับ นี่ครับ ได้ขนาดนี้สักสิบกว่าดอกก็แกะหนึ่งแกงแล้วครับ โอ้ตรงนี้มีทั้งอีลอกมีทั้งดอกกระเจียวเลยครับ ดอกกระเจียวป่าไฟไหม้แบบนี้ถ้าเห็นเกสรขาวๆอย่างนี้ครับหามองง่ายครับ อึ๊บอุ้ยขาดอุ๊ยเสียดาย อีลอกตรงนี้ก็ขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าดอกยังเล็กๆอยู่ ขนาดนี้ครับกำลังแกงแซ่บครับอ่อนๆอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ต้องปอกหน่อยครับ เอาอีลอกไปสักแกงครับมาถึงป่านี้แล้วครับทีมงานเรียกแล้วครับ ทีมงานอยากออกไปข้างนอกไปหาเห็ดละโงกอยู่ข้างนอกแล้วครับ ละโงกจะขึ้นโซนข้างนอกครับเข้ามาป่าลึกก็ไม่ขึ้นครับ แห้งมากครับข้างในป่าลึก นู้น คนนู้นไปได้ดอกกระเจียวเยอะแยะเลยครับดูครับ
หนึ่งดอกค่ะ
วันนี้มาอีกหนึ่งดอกครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอีกโซนหนึ่งนะครับโซนมาใกล้ๆท้ายเขื่อนตะเกาแล้วครับ มาเจอเห็ดผึ้งหลังชมพูครับสวยๆเลยครับ
มาทางนี้จ้ะมาทางนี้
ไปทางนู้นอีกสองดอกครับ
อืม
อืมเท่าแล้ว
เกือบเท่า
แอบขึ้นตั้งแต่ตอนไหนแต่สงกรานต์หรือเปล่า ไปทางนู้นนะครับ
โอ้
อุ้ยอันนี้เน่าเออเอ็งเฉียบ
ไหน
เออตรงขาเอ็งเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออนี่
นี่นี่นี่อุ้ยเน่าทิ้งตั้งสามไอ้เน่าทิ้งสองดอกครับดูครับ เหลือเหลือดอกหนึ่ง
เหลือดอกหนึ่งราขึ้น
ได้ไหมนี่ ได้อยู่ อันนี้ราขึ้นแล้วโอ้เสียดายครับ โอ้นี่ด้วยนี่ด้วย นี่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 
อืม
อ่ะอู้ดอกสวยๆเลยครับ อ่ะเก็บเลยจ้า
สวยๆค่ะ
ไปทางนู้นด้วยป่ะ
มันมีอันหนึ่งใช่ไหม
ไหน นู้นทางนู้น ตรงที่ถ่ายรูปอันแรกเออนั่นนั่น นี่ นี่
เห็นเป็ดก็ลงบน
เนี่ยถ้าเห็นก็ให้เก็บเลย ถ้าเห็นแล้วมัวแต่หาก็กลับมาก็หาไม่เจอแล้วครับ
หาที่เดิมไม่เจอ หนึ่งเจอแล้ว
ไหนโชว์หน่อย โอ้มาโซนนี้ก็พอเห็นเห็ดละโงกอยู่ครับ โซนท้ายเขื่อนตะเกาครับ สี่ดอกครับตรงนี้เก็บเลยจ้า ละโงกขาวครับ
อืม
ดอกไม่ค่อยอวบสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ <laughs> ดอกนี้ดอกน้อยๆครับดูครับ โอ้พอได้เห็ดละโงกแกงอยู่ด้วยครับวันนี้ เป็นสัญญาณที่ดีครับ ฤดูกาลน่าจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ถ้าฝนซ้ำมาอีกเปียกๆนี่น่าจะอลังการครับ โอ้คุณนั้นเจอผึ้งหวานครับเก็บกองแล้วครับไหนขึ้นไปตรงไหน
อืม
อ๋ออันนี้ผึ้งหวานป่ะ
ไม่รู้ขึ้นอะไร
ผึ้งหวานที่ขมดง
ไม่รู้ขมดงหรือผึ้งหวานชิมดูก่อน
อันนี้หวานครับอันนี้ผึ้งหวานครับ
พึ่งหวาน
โอ้ยสวยๆเลยครับแค่นี้ป่ะ
ไม่รู้ยังไม่รู้
นี่ครับเจอตัวนี้ด้วยครับ เดี๋ยวดูขาก่อน ไม่แน่ใจว่า ขมดงหรือว่า ผึ้งหวานน่าจะผึ้งหวานครับ
ชิมดูก่อน
ชิมดูดิ ถ้าหวานก็คือผึ้งหวาน
โอเค
ใช่ที่หวานติดลิ้นนั่นไหมหรือว่าขม
ไม่ขมนะ
หวานแหละทั้งนั้น
หวาน อืม แหละตรงนี้แหละ
อันนี้เจอตรงไหนเจอตรงนี้นะ
เออ
เห็นของเจนงมีแต่สวยๆเลย
เดี๋ยวเหยียบ
อ๋อ อ่ะเก็บเลย ไม่มาทางไหน
อืม อืม
โอ้ยแล้วปลาไอ้เสิงสาง อันนี้ต่างยิงตะแบะ ดอกนี่เจริญ
ขึ้นแล้วไง
ขึ้นแล้ว ขึ้นแน่นอนฝั่งนู้นมันเปียกกว่าฝั่งนี้ ตอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก่อนสงกรานต์ ไปทางนั้นเลย โอ้ยหมานอยู่ด้วยครับวันนี้ได้เก็บทั้งเห็ดละโงก เห็ดผึ้ง อีลอก
เจียว
ดอกกระเจียวด้วย นี่นี่เตมุย นี่กรอมเชอ อุ้ยทางนู้นด้วยบ่
เออนั่นไง
อุ้ยทางนู้นสวยๆเลยครับ นี่ครับดอกงามๆครับผึ้งหวานครับ หวานจ้อยๆเลยครับตัวนี้ หวานจ้อยๆแต่มันเหมือนกันกับไอ้ผึ้งยูคานะ
ขึ้นผม
แยกกันแทบไม่ออกต้องชิมดู
นู่นรักตุ
คนนั้นเรียก
แลแล
มุดเฮา คนนั้นเปิดเห็ดไว้ครับแต่กลับมาอีกทีหาไม่เจอครับหาที่ไม่เจอตามจำที่ไม่ได้
อุ้ยเห็นอะไร
โอ้เจอแล้วครับ โอ้เห็ดผึ้งขาวครับตรงนี้
ขึ้นเขาอะไร
ผึ้งขาวแต่มันขึ้นราแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นรา ขึ้น
เฮ้ยเห็ดขึ้นราเนี่ย
บอก
ไม่ใช่ผึ้งขาวไอ้ผึ้งหลังสีชมพูอ่ะแต่มันขึ้นรา
ไม่ขึ้นรา
ยี่ไม่ขึ้นยังไงนี่ขึ้นจนนี่เห็นไหมนี่
ไม่ขึ้น บอก
ขึ้นรามันไม่ใช่เห็ดผึ้งขาว ไอ้ผึ้งหลังชมพูอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่ขึ้นรานะนี่
ขึ้นราที่ไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อไอเห็ดนั่น ไอเห็ดไส้ไก่นะ
เออ
ไอผึ้งไส้ไก่อะนะ
เออนั่นน่ะนะ
นี่นี่ เนี่ยแบบเนี้ย
เออเห็ดผึ้งไส้ไก่นี่แหละไอตรงเซิงสางอะเยอะเยอะ ตรงนั้นก็เยอะตรงตำมะเร็จอะ โอ้ผึ้งขึ้นหลายอย่างครับไอ้ผึ้งที่ชอบขึ้นแห้งๆอะครับ
เป็นประจำเลย
โอ้เห็ดผึ้งทองคำครับตรงนี้ นี่ครับดอกกำลังสวยๆครับ ในทางไหนอีกเมื่อกี้โอ้นี่ครับ นี่เปิดไว้ครับ ยังหาไม่เจอกับเขาเลยสักดอก
หัวหลุดเลยใครเหยียบ
ก็มีแต่เรานั่นแหละ ตรงนี้อ่ะ
โอ้ตรงนั้น
เราจะไม่รู้ เออเรียนกัน
โอ้เอ็งไม่เหยียบไม่พอนะโอ้ดูเล็กๆเยอะเลยดู
นู่โอ
นี่โอ้ยเล็กๆใต้ใบไม้เยอะเลยครับ
้
ทำไงดี
โหสมพอ
เหยียบไปแล้วอะเอาเลยเนาะ
อืม เหยียบแบนแต่แต่แล้วจ้า นี่เราเห็นมันมันไม่ขึ้นแล้วนะ
ดูอันเล็กๆอย่างเงี้ย
นี่อันนี้มันมุดเหยียบเนี่ยดูสิเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
เหลือหนึ่งดอกเนี่ย
นี่มาหาตัดหน้าเพลินครับเจอแล้วครับ
อุ้ยเขาเห็นดอกใหญ่
เหยียบ นั่นแหละที่เขาเปิดไว้
อืมโอ้โอ้ไปวาง
นี่โอ้ยดอกสวยๆเลยครับดู เห็ดผึ้งนี้แซ่บมากครับ แซ่บอาลี
แบบนี้
เห็ดผึ้งหลังชมพูเน่าครับดูครับมันไม่ได้เน่าครับมันขึ้นราครับ ดูดอกใหญ่ๆมากเลยครับดู เห็ดหลังชมพูครับเน่าหมดครับแอบขึ้นตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ครับ โอ้ตรงนี้ยังไม่เน่าครับหลงเหลือไว้ให้อยู่หนึ่งดอกสองดอก โอ้อันนี้ก็ปะ ชราแล้วครับ เอาไปก่อนครับ
ว่ากินได้ไหม
โอ้ถึงว่าครับทำไมรอยเขาเขี่ยครับนี่ นี่ครับหลักฐานว่าเขาเขี่ยอะไรครับมาดูครับ
ตอนนี้มันก็เขียวเป็นต้น
นี่ครับ เขาเขี่ยเจ้าตัวนี้ครับ ป่ากาบเชิงขึ้นแล้วครับละโงกทั้งเหลืองทั้งขาวครับ แต่วันนี้เจอยังไม่เยอะครับเพราะว่ามันฝนตกเสร็จแล้วมันก็แห้งอีก เอามาเก็บเลยจ้ะ โอ้ยละโงกเหลืองสวยๆเลยครับ ถึงว่าทำไมเขาเขี่ยใบไม้แบบ อะละอะลายหมดครับอะละอะลาย โอ้เห็ดผึ้งทองคำครับโอ้เน่าแล้วครับ ทำเชื้อตรงนี้ครับ ละโงกเหลืองขึ้นข้างทางเลยครับตรงนี้ รอยเขาเขี่ยแบบ เขามาเก็บก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาโซนฝั่งท้ายเขื่อนตะเกาแล้วครับ ดินก็แห้งพอๆกันทั่วทั้งป่านะครับ เข้ามาเมื่อกี้ทีมงานก็ได้เห็ดละโงกขาวไปดอกหนึ่งตรงปากทางครับแต่เดินเข้ามาอีกก็ยังไม่เจอเห็ดเลยครับ สงสัยเขาจะเก็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกสักหน่อยครับ
ตอนนี้ก็ออกมาหน้าเขื่อนนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายสรุปเห็ดเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายสรุปที่บ้านครับผมกำลังจะกลับกันแล้วครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็ได้หลายอย่างอยู่นะครับ นี่ครับได้ทั้งเห็ด เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งทองคำครับ เห็ดผึ้งทองคำแล้วก็ เห็ดผึ้งหลังชมพู เห็ดผึ้งทองคำเนี่ยสวยๆเลยครับ เห็ดผึ้งหลังชมพูครับ ค่อนข้างจะ แก่แล้วครับ อันนี้เห็ดไส้ไก่ครับ ดอกกระเจียวได้เยอะเลยครับ ดอกกระเจียวถ้าหานี่เยอะกว่านี้อีกครับ ได้อีลอกอยู่มาแกงหนึ่งครับผม นี่ครับเห็ดผึ้งหวานครับผม เห็ดผึ้งหวาน เห็ดละโงกก็ได้มานิดหน่อยครับ ละโงกเหลืองละโงกขาวเลยครับ เห็ดป่ากาบเชิงก็ออกแล้วนะครับ แต่ออกแล้วก็ซาแล้วครับ เพราะว่าเหมือนเห็ดตื่นฝนครับผม เหมือนโดนฝนตกหนักก็ออกครับ พอฝนแรงก็หยุดครับ มันไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนเห็ดหน้าฝนครับผม วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คสปหคณะสำรวจป่าเห็ด วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม